เอามาแล้วมาแล้วประจำที่ประจำที่นะครับ ประจำที่นะ อันนี้
เอาตู้ขยับหน่อยครับ
ตูดให้เพื่อนเนี่ยตูดให้เพื่อนเนี่ย ต้องใช้พื้นที่นะ เครื่องเสียงเตรียมมาเองอยู่ทางนู้นนะมี control อยู่ทางนู้น ขออนุญาตนับนะ2 4 6 8 10 12 14 16 18 2โหลพอดี นะครับ สุดทางนู้นนะครับสุดแนวพรม ลาน หน้าลานพ่อปู่ปาริจิตนะแต่ก่อนเนี้ย เราก็คิดว่ามันกว้างขวางแล้วนะแต่พอมีกิจกรรมแบบนี้แน่นตึ๊บแน่นเลยนะแน่นเลย ขอสงบเสียงนะครับให้ความเคารพในพิธีกรรมของพี่น้องผู้ไทย ไม่มีเสียงบรรยายนะครับให้ความเคารพในพิธีกรรมนะครับ กำลังตั้งจิตอธิษฐาน ตั้งจิตอธิษฐาน ต่อการรำบูชาถวายในรอบนี้นะครับ เมื่อเช้าเป็นของ บ้านเมื่อเช้ารอบแรกเป็นบ้านกกอก รอบที่สองเป็นบ้านขัวสูงรอบนี้เป็นของบ้านกกตูมนะฮะ บ้านกกตูมนี่ แต่ว่าคุณย่าหนิงจริงๆเนี่ยอยู่บ้านกกตูมนะแต่ว่ามาประกอบทีมบ้านกกอก มาช่วยงาน <laughs> ยืมตัวมาช่วยทีมกกอกนะครับ ดูท่วง จะเป็น <coughs> สามยาย ยายละยายโจ้ยายหนิงอ๋อนะครับ แม่บุญถินด้วยนะ
ได้เรารวมกกอก
ยายอะไรนะ
ลาเด้อเด้อกกตูม
เอา อย่าว่าจังชั้นช่วยราชการซื่อๆนะ
ลาแล้วเด้อกกตูม เดี๋ยวตอนเย็นก็จะมากกอก
เป็นในเรื่องของความเชื่อความศรัทธานะครับ พี่น้องภูไทย สามหมู่บ้านนะครับพี่น้องชาวภูไทยสามหมู่บ้านเนาะ เมื่อเช้าก็กกอก ขัวสูงและกกตูมนะครับ
อันนี้หลานสาวนะจ๊ะเด้อ
เป็นงานเป็นการนะครับเป็นงานเป็นการจัดเต็มนะ
ยังโสดนะคะยังโสดนะ
คนไหนคนไหน
เนี่ยคนหัวโฮมเนี่ยนะยัง
โอ้ยสิบ่ได้ขอเบอร์โทรบ่ล่ะ
อะไรนะพี่หลวงพูดดังๆหน่อย
โอ้ยสิบ่ได้กลับกรุงเทพได้วันนี้เนี่ยนี่
ขออีกครั้งนะคะอยากฟังซ้ำนะพี่หลวง
ป้าเธอลำงามแค่บัดนี้เนาะ เนาะโอ้ยเนาะ
สาวสวย
พี่หลวงอยากให้พวกเรา อยากให้ยูทูบเบอร์ทุกช่องเงียบๆเสียงนะครับ
สวยไหมพี่หลวง
สวยครับ
ไม่ได้กลับแล้วนะ
อันขอเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะไป จะได้คุยกันต่อเนี่ยอนาคตนี่ เรื่อง ขอไป ร้าน ตอนเย็นนะครับตอนเย็น
add ไลน์มาเด้อ add ไลน์มาเด้อ
โอ้ยบ่แล้วเนาะผมก็จองก่อนแล้วเนาะโอ้ย ผมเห็นก่อนผมก็จองก่อน เพิ่งมาถึงถามหาวันกลับเนาะโอ้ยแต่สั่ง วันที่25ไปกฐินสักสองสามวัดก่อน FC พี่หลวงมีความเห็นเป็นประการใด เอ้า ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว แล้วพี่หลวงจะย้ายมากกตูมนะครับ
ต้องถามคนทางบ้านก่อนคนทางบ้านเขาจะว่าไง
พี่รัชนีอย่าพูดอย่างนั้นนี่เราก็หนี เอ้ยสวยสวยสวย นะครับเบลอนิดหน่อยนะครับ นะพี่มุดดาบอกสวยมากขอบคุณ มุมกล้องนี้ดีที่สุดแล้วครับไม่ย้ายมุมนะครับ พี่หลวงจองมุมนี้ ดูความพร้อมเพรียง แสดงให้เห็นถึงการฝึกซ้อมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ท่วงท่าที่ใช้ลำประกอบ แม่นางรำทำได้อย่างพร้อมเพรียงสวยงามนะครับ สวยมากนะครับ
นายถ่ายโจ นายถ่ายโจ เอาหลานสาวอ่ะ หลานสาวพูดได้เต็มปากเลย
นะ ต้องแต่คนสวยนะลุงดาบเอาทำไมว่าอย่างนั้นนะครับ
ไม่ทำอะไร
เอาละเว้ยแต่ละกล้องมาลุมน้องคนเดียวเลย พี่หลวง เอานิกกี้อยู่ข้างล่างนิกกี้ก็เหลือเกิน
ผมมีส่วนร่วมตลอดครับทำงาน
นิกกี้ก็เหลือเกินเนาะ ไรนี้ไม่ลบครับไม่ลบครับ
ถ่ายตรงนี้กล้องอยู่ไหนก็เอาตรงนี้
เห็นไหมนั่นอ่อนช้อยน่ารัก นะครับ เห็นไหมนั่นเห็นไหม พี่หลวงลาโสด <laughs> พี่หลวง เอาเลขที่ออก โอ้ย
เขา เขาโกงแล้วเขา
สวยงามครับสวยงามครับช่วงท่า จังหวะจากโคนที่พร้อมเพรียงกัน สวยมากนะที่เรามา แสดงให้เห็นถึงการฝึกซ้อม ใช่ไหม พี่หลวงเอาเลขที่เราออกเลขอะไรจ้า <laughs> ย้ายเลยครับพี่หลวงกกอกอยู่กกอกดีแล้ว <laughs> เอาเชียวน่าจะรอดกลับไหมเนี่ย
อยู่แล้วว่าเจ้าภาพ รถตู้นี่น่าจะเป็นเจ้าภาพนะ โอ้น่าจะใส่นี่ โอ้ยาชีไปคุยด้วยผู้ใหญ่ไปคุย
มี ทางโน้นก็
เจ้าภาพข้างหลัง
มีคณะ VIP มารถตู้ข้างหลังก็คุยกับผู้ใหญ่อยู่ โอ้ยสุดยอด อนุโมทนาสาธุในจิตในกุศลนะครับเป็นการรำถวายบูชา ตามความเชื่อ
โอ้กกตูมแถมไหม มีเพลงไหม
มีครับ
แถมด้วยสองเพลง
สองรอบนะฮะ
เล่นผู้ใด
เดี๋ยวนะ กลับไประวังหูยานนะอุ้ยสเต็ปนี้สเต็ปนี้เอาตั้งกล้องตั้งกล้อง
ลำพูไทยของแท้เลยครับ
อันนี้ลำพูไทยของแท้นะ
ซ้อมยากนะไม่ซ้อมขนาดนี้
สเต็ปของแท้นะครับ
ผมได้ชื่อมาแล้ว
เหรอ ชื่อ
น้องภูมิ
ฮะ
น้องภูมิ
น้องภูมิ ภูมิอะไรอ่ะ ภูมิ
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 ที่เขาไม่ได้เลยฟันดาบอ่ะ
เหรอ <laughs> เอาเชียวเอาเชียว เดี๋ยวมันคุยกันหลังไมค์นะครับเดี๋ยวคุยกันหลังไมค์
สวยงามมากนะครับ
นะครับเป็นท่วงทำนองที่สุดยอดนะครับสุดยอด มีแต่คนงามๆเน้อครับ อันนี้เป็นบทเพลง ท่วงทำนองของชนเผ่าภูไทยล้วนๆเลยนะครับ เป็นเพลงลำถวายแต่ดั้งเดิม เห็นด้วยครับนางลำก็งามครับ
พี่หลวงนี่แหละ
<laughs> เอา
นี่นะคะน้องภูมิคนงามนะคะ FC
อัน ซุ้มไม่ใหญ่กับโสกันเอาเด้อซุ้มไม่ใหญ่เด้อ
สาวๆแท้ยังอายน้องภูมินะคะ
น้องภูมิโสดด้วย
ฮะ
ปิดบังอยู่
นะ
โน้นทางโน้นไม่ให้เขารู้
อ๋ออ๋อ
คนนี้เขาจะย้ายผู้ใหญ่บ้านอยู่กกตูมอยู่แล้วไปนะ
อ๋อเหรอคะโอเคค่ะได้ ยินดีต้อนรับเป็นเขยกกตูมนะคะ
โอ้ ย
ตอนนี้แซวพี่หลวงนะคะ
ไม่กลับแล้วนะครับ
ไม่กลับแล้วนะคะเพราะว่าเจอดอกไม้ป่าแล้วตอนนี้
ขออยู่กกตูมเลยนะครับ
ดอกไม้ที่สวยที่สุด
เดี๋ยวไปถามผู้กำกับกกตูม
เสน่ห์ของกกตูมนะคะตอนนี้
ตำแหน่งว่างมีไหมที่กกตูม
น่าจะว่างนะคะ
น่าจะว่างเพราะเขาย้ายหนีหมด บาปจริงพอเพิ่นว่าได้สาวเบียร์ก็ได้โอ้ยไม่ใหญ่เอ้ย แค่นี้ชีวิตก็เปราะบางเลย นั่นแน่ น้องภูมินะครับน้องภูมินะเนี่ย น้องภูมิคนสวยนะ สวยสุดในภูหลวงแล้วนะครับเนี่ย
สาวสวยแห่งภูหลวงจะไหน
น่าสาวสวยแห่งภูหลวงครับ พี่หลวงลองไปอีกฝั่งหนึ่งไม่ไปฝั่งนี้ดีแล้วครับมุมกล้องดีแล้ว อยู่ฝั่งนี้
มุมนี้สวยแล้ว
มุมนี้ดีแล้วครับ ย้ายมาด่วน
สาวสวยน่ารัก
มุมนี้ไม่ย้อนแสงนะมุมนี้แสงดีมากนะครับ เดี๋ยวต้องขออนุญาตถ่ายภาพคู่กับ นางเอกนะครับนางเอกประจำทริป
ถ้าถูกใจก็อยากจะให้ทิปพิเศษก็ได้นะคะ
โอ้ยเอาเลขบัญชีมาเลยงั้นเดี๋ยวโอนเอา
เอาเป็นสดเลยได้ไหมคะ
สดเดี๋ยวว่าพอติดกฐินเพิ่น
ถ้ารำสวยก็ทิปพิเศษก็ได้นะคะ
ขออภัยนะครับมีเสียงแทรกกันเข้ามานะครับก็เป็นความบรรยากาศของความสุข นะครับ ไม่ได้เป็นการลบหลู่ดูหมิ่น กระบวนพิธีใดๆทั้งสิ้นนะครับ แค่พนมมือก็สวยแล้ว จบยังเนี่ย
เสร็จแล้วค่ะ
อัน เอาจิไปใช้ล่ะคือโอ้ยเนาะกะสิเฝ้าไปแท้
ได้ไหม
บ่แม่นครับทิปกะสิว่าได้หรอกที่